เล่นโซลาไว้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 
ไอ้กูพูดมาเลยช้างอ่ะกูรวบ
ก้มอยู่หนูก้มอยู่หนูก้มอยู่ไอ้ชุบแป้ง
ชุบแป้งทอดชุบแป้งทอดชุบแป้งทอด
ไปแล้วไปแล้ว
กูรวบกูรวบกูรวบ
ไอ้สัตว์ให้เด็กขี้อ่ะ
กูรวบฟินิกเข้าฟินิกเข้า
ฟินิกเข้าฟินิก
รวบพี่ไม้
ยังไหว
กูฆ่า
ยังไหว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 อยู่
ชุบนี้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 
หน่อยหน่อย
เกิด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 ไม่บอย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 ก้ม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 
รวบฟินิกโดนกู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 
ชุบต่อหน่อยชุบต่อหน่อย
แมงรวบได้คนเดียวบอกคุณโดนกู
แล้ว
กูรวบมาเลยช้างกูรวบมาเลยเห็นป้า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 เป็นกองขี้หมา
ไม่จอนไม่จอน
กูกูทำให้มันแหลกกูทำให้มันแหลกกูทำให้มันแหลก
มึงทำอะไรมึงทำอะไรกูแหลกด้วย
กลับมาพี่กลับมาได้ถนนกลับมาได้ถนนกลับมาได้ถนนกลับมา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 เล่นถนนถนนถนน
ฟินิก
แย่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 
รวบฟินิกหมดเลยรวบฟินิก
ไม่โดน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 
รวบอีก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 
ไอ้เหี้ย
ดูต่อกูดูต่อ
ช้างป่ะเดี๋ยวกูดูดให้เฮ้ยกูพูดมาเลยช้างอ่ะกูดูดมาเลยช้าง
โอ้ไม่โคตรแตกอะ
เฮ้ยทางวิทางวิ
ไม่โคตรแตก
เอ๊ะ
เออกูสั่งใหม่ใหม่
ไปแล้ว
วันนี้วันนี้
พี่โยไม่ได้มันเป็นเอกลักษณ์
ไอ้แจ็ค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 
กูไอ้แจ็คไม่ใช่พี่แจ็คกูรวบพี่แจ็ค
มึง
กูรวบมาเลยต้องไปจ้อต้องไปจ้อ
เพื่อนมากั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 นมา
ก้มอยู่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 
เก่งเหี้ย
ไอ้เล็กเจ็ดไอ้เล็กเจ็ด
เฮ้ยกูพูดมาเลยฟินิกจังอ่ะเฮ้ยกูรวบฟินิกจัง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 หมดเลย
ขวามาขวามาขวามา
นี่ต่อไป
ตัวสี่สิบตัวเอง
ไอ้เอ็ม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 หลังเรา
ตัวชนะแล้ว
เอ็มเอ็ม
แล้วเท้า
ขวาเราอยู่พี่
ก้มแล้วก้มแล้วระวังระวัง
บนบนเลยวะ
ไปแล้ว
ย้อนไปพี่ย้อนมาย้อนมาย้อนมา
โอ้โหเป็นเรื่องแล้วเหงาเลย
เป็นเรื่องแล้ว
ช็อตนี้
ขึ้นไป
เหงา
โอ้ยเงี้ยเป็นเรื่องแปลกๆ
โอ้โหปั๊บโดนปุ๊บเลยเนี่ย
ลี่พูดแบบนี้ลี่ใจเย็นลูกเรียกมาได้เรียกมาเดียวลูก
ขึ้นมา
เรา
มีได้เรามีได้
ช็อตนี้
อย่าไปพี่อย่าไปอย่าไปดิอย่าไปดิไอ้แจ็คไอ้แจ็คไอ้แจ็ค
ดึงมาดึงมา
ไอ้แจ็คไอ้แจ็คไอ้หายแล้วชิบหายแล้วชิบหายชิบหาย
ช็อตช็อตหมดกองนี้
เดี๋ยวนี้ชิบหาย
จะหลุดก็
ไม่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 มีวิกฤตไม่มีวิกฤต
ที่ข้างบนคืออะไร
เดี๋ยวช่วงนี้จ้าบ่อย
ทุกวันนะมันเรียก
คนท้ายที่เอสอะไร
โอ้โหรั่วเลย
บอกว่าอย่าอย่าพูดเก่งใจเลย
ตกไฟฟ้ามาพี่ตกไฟฟ้าตกไฟฟ้าตกไฟฟ้ามา
ยังไง
ไปไป
เฮ้ยกูโดนป่วย
ช้ามาช้ามาปากินมด
กูต่อยแข่งแล้วกูต่อยแข่งแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยมาเอง
เปิดปั๊บโดนปุ๊บกลับมากลับมาพี่กลับมาเอาช้างก่อนแต่ความช้างแล้วกูดูช้างหมด
ไอ้พี่กัดแรกมาข้างหลัง
โอ้กันแรกก็มาอีกมาทุกทางเก็บทุกทางแล้วเราขึ้นมาเราขึ้นมาดูเดินได้ป่ะพี่ดูต้นไม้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 โอ้ยดันลึกไม่ได้เลยว่ะดูต้นไม้ดูต้นไม้ดูต้นไม้
ไอ้แหวกไอ้เหี้ยเลยลืมดูตัว
โอ้โหเปิดไม่ได้ว่ะแม่งช็อตนี้
หมดเลยยิงแบบแมโนด้วย
ปิดปิดรูไว้
อะไรวะ
มันโดนแล้วเนี้ย
คุณฟุตบอลฟุตบอล
กูเลยว้า
โอ้โหหลับ
หลบแบบ
ได้โซลาไว้ได้โซลาไว้ได้โซลาไว้
แบบที่ต้องจอนไป
ปิดรูปิดรูปิดรู
ปิด
โอ๊ตมาดิโอ๊ตคอมโบคู่มาดิ
ชุบแล้ว
เกิดมาเกิดมาเกิดมากัดชุบมานี่หน่อย
ปิดไว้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 
กูดู
ถึงเวลากูเข้ามาโยกใส่สะโพกโยกย้ายเข้าวัดทำบุญเพราะกูไม่อยากจะโชคร้ายถ้ามึงดูดเยอะเกินมึงระวังจะเป็นโรคร้ายดูตูดเยอะเกินมึงระวังเลือดกำเดาไหลกูไม่ค่อยเอาไหนกูชอบนั่งเก๊กเกาไข่และสาเหตุที่กูเก๊กเพราะกูมีเด็กมารอเย็ดและกูมีเด็กมารอเย็ดเพราะกูมีกระดอเพชรและกูกระดอโดดตอนที่กูเห็นนะรูโบกูพร้อมจะจัดให้โบเดี๋ยวเธอจะได้โบและกูไม่ได้โมไม่ได้มีแต่มุมโขและพวกมึงอย่ามาโม้กูว่าพวกมึงละโหถาและกูมีครัวใหญ่โตมาหือมามาโหลานมึงไม่ต้องเสือกสงสัยมาถามไทยกายกองกูเป็นผู้ชายประเภทที่สาวสาวเขาหมายปองและกูไม่ชอบเลยถ้าเธอบอกผ่านมาหลายดอกที่รักเธออย่ามามองเดี๋ยวพี่จะยัดกระดอลงในกระเดือกกูไม่ต้องรอกระเดือกและเพลงกูลั่นเมืองไอ้พวกมึงอย่าเล่นเครื่องเพราะกูไม่ได้เล่นเพื่อนทำให้เต้นพวกมึงขยื่นขยับเป็นจังหวะรออะไรมามาขยับรออะไรมามาสะบัดขยับมาเป็นสเต็ปไอสัตว์มึงลุกขึ้นมาเขย่ากูพาพวกมึงมาโยกมาแดนให้ลืมโลกใส่สะโพกแกว่งกระโปรงและเพลงนี้ก้องเป็นโทรโข่งตำรวจมาโบกกูจะผิดสะบัดจิตกูตกจะบาดจะแตกซิ่งแหวกแหกด่าเจ๊จะแตกแหลกลานไอ้แม่โบอย่าแหวกมาเพราะกูอายชาวบ้านบ้านกูเป็นวิมานไอ้สัตว์มึงไม่ต้องมาวิจารณ์ไปตั้งใจเรียนวิชาตั้งใจเรียนวิชา ในตำรา ก่อนมึงจะมา ทำเป็นซ่านะไอ้สัตว์อย่าให้กูบ้าเพราะว่ากูจะล่าแน่ไอ้เด็กน้อยอย่าตอแยกูลายพลอยไม่งอแงนะมามามาถึงเวลากูเข้ามาโยกใส่สะโพกโยกย้ายกูเข้าวัดทำบุญเพราะกูไม่อยากจะโชคร้ายถ้ามึงดูดเยอะเกินมึงระวังจะเป็นโรคร้ายดูตูดเยอะเกินมึงระวังเลือดกำเดาไหลกูไม่ค่อยเอาไหนกูชอบนั่งเก๊กเกาไข่และสาเหตุที่กูเก๊กเพราะกูมีเด็กมารอเย็ดและกูมีเด็กมารอเย็ดเพราะกูมีกระดอเพชรและกูกระดอโดดตอนที่กูเห็นนะรูโบกูพร้อมจะจัดให้โบเดี๋ยวเธอจะได้โบและกูไม่ได้โมกูไม่ได้มีแต่มุมขอและพวกมึงอย่ามาโมกูว่าพวกมึงละโหถาและกูมีครัวใหญ่โตมาหือมามาโหลา
เธอมาโยกเต้นอาราบิกที่สวนสมเด็จพาเธอมาโยกเด้งกันเหมือนเธอจะยังไม่เข็ดพาเธอมาโยกเล่นกันเหมือนเธอจะยังไม่เสร็จพาเธอมาโยกไม่เห็นจันอยู่ในคืนโอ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  บอกไอ้เบบี้โทรให้เธอมา บอกกับเธอให้โก ไม่ออกมา เธอบอกเธอที่โชว์เธอบอกมา อยู่กับมันไม่รู้เธออยากจะมุ่งแต่ใครเธอก็อยากจะโดนกูอุ้มเธอบอกว่า จะเอายังไงกูไม่อยากจะเข้ามายุ่งมายุ่งกับคนที่ไม่มีใจแต่ผมน่ะบอกคุณเลยนะครับจะเล่นคุณจมอยู่ตรงกระได บอกว่าเธอไม่เด็ดแต่เธออยากโดนกูมากถ้ายากกล้ามากเธอบอกอยากจะยุ่งเธอก็บอกว่าพุ่งพลานเสื้อเธอลุ่มลามจับเธอนุ่งผ้า
ถึงเวลากูเข้ามาโยกใส่สะโพกโยกยากูเข้าวัดทำบุญเพราะกูไม่อยากจะโชคร้ายถ้ามึงดูดเยอะเกินมึงระวังจะเป็นโรคร้ายดูตูดเยอะเกินมึงระวังเลือดกำเดาไหลกูไม่ค่อยเอาไหนกูชอบนั่งเก๊กเกาไข่และสาเหตุที่กูเก๊กเพราะกูมีเด็กมารอเย็ดและกูมีเด็กมารอเย็ดเพราะกูมีกระดอเพชรและกูกระดอโดดตอนที่กูเห็นนะรูโบกูพร้อมจะจัดให้โบเดี๋ยวเธอจะได้โบและกูไม่ได้โมกูไม่ได้มีแต่มุมขอแล้วพวกมึงอย่ามาโมกูว่าพวกมึงละโหถาแล้วกูมีครัวใหญ่โตมาหือมามาโหลา
โหยิงในขนาดนั้นนะเต้
โอ้โหเวอร์เกิน
เออกลับมาเลย
กลับมา อย่างนั้นนะคะ
เหนื่อยวะเฮียไม่ได้นำทำไมเหนื่อยวะงง